วันนี้ เป็นวันสงกรานต์เสียงจะสูงไปไหนชิบหาย ไปดูก่อนว่ามันมีอะไรลดราคาบ้างในวันสงกรานต์คือไม่ได้ออกไปไหนไงก็เลยช้อปปิ้งเล่นวิเอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ pool party Zac ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มือมันสั่นไปหมด มือนี่มันสั่นสั่นเออปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องเล่นละ Zac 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 จะเล่น Zac เว้ยเพิ่งซื้อมากดก่อนเลย เลือก pool party ด้วยสำหรับวันสงกรานต์น้ำตาผมเริ่มไหลลินแล้ว เมื่อเห็นแคทเธอรีน top ได้แต่หวังว่าซิกจะหลุดแล้วจะได้รีเมคนี่ไงคือเราแบบคนเหงาวันสงกรานต์ไงเลยต้องมาเล่นน้ำนี่ไงซื้อ Zac มาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าครับดูครับ กระโดดลงบ่อบึ๋งแล้วก็เล่นคนเดียวคุยคนเดียว ชอบสองอาทิตย์แล้วครับ ได้แต่ภาวนาให้ซิกหลุดจะได้รีเมค <gasps> Summoner have connected เยลลี่ Zac ร่างนี้มันเป็นเป็ดเลยนะ ดูดิ น่ารักอ่ะ ขอปะแป้งหน่อยปั๊บ ปะแป้งกับคนไม่ได้ก็ปะแป้งกับ minion นี่แหละ เฮ้ยเลนกลาง โอ้โห spell ไม่เสียเลยนะคนเรา ใจอึดจริงๆ เฮ้ยสินเฉา สินเฉาโดดทับโดนด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ โดนสามแถงสามทีรอย อ้าวเหยียบแถบเหยียบแถบอืม สวยงาม แค่ลิง top lane ว่ะ ทีแรกกลับมาเล่นแบบ damage จ๋าๆผมว่าผมต้องแทงแล้วแหละ ดูแต่ละตัวก็ บางๆ เพื่อนโดนขังครับ ต้องไปช่วย ต้องไปช่วย อื้ออื้ออื้อกับตาย โอ้โห ติดแฟดยิงปั๊บ อืม เขารอด เห็นล่างครับ อ่ะ ไม่ทันได้ภาคเลย ไปให้สุดขอบฟ้า บอกเลย หลังเข้าเพื่อน หลังเข้าเพื่อน เข้าไม่ได้เพื่อน อื้อเลดเบล เลดเบลทับอีกทีนึง เรียบร้อย ต่อย อีกสองวิ อีกสองวิ อีกหนึ่งวิปั๊บกระโดดทับ ไม่ทันว่ะคุณ ผมว่าผมต้องไปแล้วเอ้ย มันดูดเลือด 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 เฮล ทีเอฟทำไมไม่เอาตีมาขู่วะ ทีเอฟ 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 โอ้ เอาตีอ่ะ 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 โอ้โห ทีเอฟบอกว่ามานาไม่เพียงพอ ขอบคุณมาก เฮ้ยซิกเขามาทีมเดียวกับผมนี่หว่า วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เฮ้ย ทำไมไม่มาตีเนี่ย ยืนคุมอยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้ คือประเด็นคือต้องการให้ตี เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหมว่าต้องการให้ตี เนี่ย หืม หืม เออ คือกดมา โอ้ย เอ้ย โดน อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นว่าคุณ อืม เดินมาแถวนี้แหละ เฮ้ยไข่ทอง โอ้โห สวยงามอยู่ สวยงามอยู่ ใครได้ไหม ใครได้ไหม ผลไม้ได้ไหม อืม อืม วัดใจ วัดใจ กดเหรียญ แต่ damage กูเบามาก อืม แฟด แฟดป่ะ โอ้ย ยอริกขอปะแป้งหน่อย ขอปะแป้งหน่อย อือ อือ ขอปะแป้งหน่อย ปะแป้งหน่อย ปะแป้งหน่อย ปะแป้งหน่อยได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่ถึงแปด อืม มา เอซโฮป้าบ อืม เฮ้ย อืม แฟดต้องแฟดกระโดดทับกันเลยทีเดียวเชียว ที เอฟ ที เอฟ ปะแป้งเสร็จแล้วก็ เล่นน้ำต่อ สบายใจ Zac นี่ใช่ตัวละครที่เมื่อก่อน top lane ที่ใช้คาถาที่อาวุธเขาไม่ยอมใช้ของจริงปะนั่นมันแจ็ค เฮ้ยเดินล่างซักกันแล้วเหรอ มาจ้า อืม ตุ๊ดนี้ก็ได้เนี่ย support เนี่ย support เนี่ยเอ็กซอฟแล้วเล็ดเบลไปดิ จะได้ไม่ต้องออกไปไหน เออ บอกเลยว่าผมมาช่วยแล้ว มานี่ครับ มานี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แหละครับ กระโดดแบบทับระยะเผาขนครับ ยังไง ผมมี passive ผมมี passive โดนแฟดเข้าแทง อืม อ้าว อ้าว รอดกันหมด ตัวนี้แหละเคอร์เทนคอเรียบร้อย ผมมี passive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  มองไม่เห็น มืด ชิบหายเก็บยิงกูเนี่ย โอ้ โอ้ ขอกระโดดทับ อืม อืมอืมเก็บ เก็บเยลลี่ ต้องไม่ตาย โอ้หิวบรึง หิวบรึง ต้องได้ครับ ได้ไหม ฮึบพับมาสี่จากโชค อืม หิวเหมือนกัน โอ้โห ด้านบน <laughs> ว่ามอบ มอบกายครับ พลีกลาย โดนปะแป้ง ขอปะแป้งหน่อย อือ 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 เบาจัง เบาจัง ผมเนี่ยเบาจัง อืม อืม ได้ไหม อืม อืม ไม่ อืม แฟด แฟดกับแฟดตาม <laughs> ขอประประแรงหน่อย เอ้ย กดเหรียญใส่เหรอ อืม ไม่ได้หรอกครับ วาร์ปทับหน้าไปดิ ระหว่างที่แคทลีนได้ป้อมเร็วนั้น เราก็ไม่มีอะไรทำครับ ตีดิสเนอรอ เฮ้อ ไม่ใช่ละมั้ง อืม โดดทับทีเดียวนี่อย่างแรง บอกเลยว่าอย่างแรง โอ้โห แฟดเข้ามาแบบนี้ อืม แฟดตาม แฟดกลับ ไม่โกง ยังไง เฮ้อ ผมรออยู่ด้านหลังครับ รอปาแป้ง รอเพื่อนโบกรถก่อน ไม่มีใครเข้ามาเลยฮะ ตอนตัวแรกของเกรมต้องเป็นทีมของเราครับ ต้องเป็นของทีมเรา มีคน teleport มาจากทางด้านหลังครับ ไม่สนใจครับ ได้แล้วมังกรมังกร ไปแล้ว ยังไง ยังไง ไม่ไปดีกว่า <laughs> พี่กะจะง้างช่วยนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า นี่ไง นี่ไง กะจะง้างช่วย เล็ดเบ้า เล็ดเบ้าเด้งดึง เด้งดึงแจกโชค อยู่ในนั่นแหละ อยู่ในนั่นแหละ อืม อืม ในกลางจะเอาป้อมใช่ไหม บอกเลยว่าปะแป้ง ปะแป้ง ปะแป้ง มี passive เว้ย มี passive ที เอฟ อือหือ อือหือ ตายเองไหมนะ ที เอฟ กู โอ้โห มุก Zac นี่ไม่ค่อยมีเลยนะ เมื่อกี้เลยนะ เป็นแจ็คใช่ไหม แจ็คนี่ใช่ที่ว่าเล่นเยอะๆ แล้วตายให้ฝั่งตรงข้ามปะ อันนั้นมันแจก ใครมันบอกจะเล่นแทงวะ หลายๆสเก็ปเตอร์ก็มานะ เฮ้ย กลางกลางกลาง เราด้วยเราด้วยเราด้วย หนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิ กระโดดทยะเผาขนกดเหรียญโชว์อีกแล้วครับกดเหรียญรอค่าได้กดเหรียญให้ด้วยได้ได้เนี่ย ไป ป้อมก่อนเพื่อนมีซิกเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นบึ้มเฮ้ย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 แคทลีน แคทลีนคุณ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้วะ Play of the game หรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เยอะไปอืมอืมทีเดียวอืมมานี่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 อืมอืม Play of the game ขึ้นนี่ขึ้นให้ผมหน่อยขึ้นตาให้ผมหน่อยขี้เกียจทำขี้เกียจทำเขาเรียกว่าอะไรนะขี้เกียจทำ ซี จี ไม่กราบไม่กราบ อืมอ๋อชิบหายโดนขังเฮล เฮล เฮลไม่มี passive ด้วยกู <laughs> ก็ตาย ไพ่ทองเออกระโดดทับปึ๊บป้าบวีเดมชั่นโอ้ยไม่ทัน อือหือผมผิดไปแล้วแค่อยากปะแป้ง ไปเด้อ้าวชิบหายโดดเลยไปนู่นเลยกู อืมอืมกดแบทเลดเบลให้เดียวตาย ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วเว้ยแต่แค่ลินทีพีว่ะ มันใช่เหรอวะแค่ลินทีพีนะฮะ มันใช่เหรอวะสมัยได้เว้ย มีป่าไง มีป่าไง โอ้ยนี่ก็ทุบแรงจัง ทุบแรงจังอือหือ ของง้างหน่อยมี passive เออระเบิดตูม help please help I need help เฮ้ยโดดทับกดเหรียญอืมเอ้ยไม่กดไม่ติด <laughs> ซูม <laughs> ซูมแบบระยะเผาขนอย่างนี้ โอ้ยยี่แค่ double kill ทีมนู้นนี่เกรฟดูไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับหนึ่งหนึ่งสี่ดูจืดจางมากเกรฟ เอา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 เนี่ยแหละ เออเออเออ เออยังไง มี redemption ลงมาครับ โอ้ผมบอกผมพุ่งวงในเกินไปว่ะ ผมพุ่งวงในเกินไปเฮ้ยผมพุ่งไปไกลชิบหาย เฮ้ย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  โดดทับไปยาพอขนระเบิดตุ้มโคตร combo ลิลลี่ฟูเลตโดนอีกต่างหากสมัยนี้ก่อนแรงเหลือเกิน แรงเหลือเกินเนี่ยตัวเนี้ยแรงเหลือเกินเนี่ย damage ที่มองไม่เห็นเนี่ย ตายสวยงาม สินเฉาโดดทับ Play of the game มาแล้วครับกดเหรียญโชว์เอ้ยแม่งแรงแม่งแรงแม่งแรงเฮ้ยแม่งแรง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 อืมให้สินเฉาพิมพ์ จี จี ครับผมเขากดยอมหรือเปล่าใจเย็นขอปาแป้งก่อนเพื่อนขอปะแป้งหน่อยเอ้ยมีคนมา บอกเลยว่า <laughs> รอด้วย ที เอฟ รอกูด้วย ที เอฟ ผมโดดว่าวเอ้ยแรงแรง เขามาแรงบอกเลยว่ากูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโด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 ที่ทำมานี่เพื่อให้แคทลีนได้ป้อมบนครับ เฮ้ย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 นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร the fuck what the fuck is real ไม่มี passive ด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่มี passive โอ้โหนี่มันให้สินเฉามาดักบนนี่เองหลงกลเลยเนี่ยกลับครับแฟกก็มา slow ยังไงปึ๊บป้าบเกือบตายสินเฉามาแทงเออ บอกเลยว่าเอออุ้ยแลกไปหนึ่งอืมต้องโดนป้าบเอซิโท ปิ้ว ผมได้ assist ตัวเดียวมั้งใจคอคุณพี่จะขึ้นบ้านกันเลยใช่ไหมโอ้แรงอยู่นะถ้ามีซิกนี่ผมมาแป๊บเดียวบอมป้อมระเบิดครับ ได้ป้อมต้องถอยครับ ถอยครับได้ป้อมแล้วกระเด้งมาไหนวะหน้าแคทลีนเอาตายหาเองมันจะเสียมังกรเอาวะเนี่ย มีสมัยไว้ไม่เป็นไร ไป วู้ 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 วู้กดเหรียญโชว์เออเฮ้ยเฮ้ยอ่า บอกเลยว่า passive ครับ อ้าวแต่ว่าทีมกูตายหมดแล้วนี่หว่าชิบหาย บอกเลยว่า passive ครับ เอ้ย ดึงทำไมเราโอ้โหนอติลูสเฮ้ย โอ้โหตายเองนะตายเองนะ อ้าว support มาคนเดียวอย่างนี้ก็ตายสิจ๊ะ เอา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  ผมง้างรอครับผมง้างรอ ผมง้างรออืบ จุกเหรอ จุกเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนแรงมาก แรงมาก โดดแบบระยะเผาขนเม็ดเบาเม็ดเบาเพื่อกระจายกระจายกระจาย damage เอ้ยตายหมดว่ะคุณคือแค่ขอปะแป้งไงไม่ได้หรอก <laughs> สินเช้าพิมพ์ จี จี อะคืออะไรวะเขาจะกดยอมแพ้หรือว่าไง ผมต้องปะแป้งปะแป้งใครสักคนอ้าวอ้าวแฟดลั่น บอกเลยว่าแฟดลั่นครับ เฮ้ยสินเฉาสินเฉา โอ้โหมันล้วง support มันล้วง support อืมสินเฉาสินเฉาเอามันก่อนเอามันก่อนตัว damage หลักเฮ้ยมองไม่เห็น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 มัน เออ เออได้ยังไงด้านหลังจัดการกันเองนะไม่สนใจแล้ว เออมี passive เว้ยกดเหรียญโชว์ แคทลินปิ้วทีเดียว เออนี่มันเป็นพลังของแคทลิน top lane หรอวะจบเลยดีกว่าผมว่าไม่ต้องปะปงปะแป้งอะไรแล้วแค่มาเล่นสงกรานต์เงาๆไงคุณ <laughs> จินเฉามันอะไรของเขาว่าพิมพ์ จี จี สามรอบคืออะไรโอ้ยเรียบร้อยครับผมนี่ขอปะแป้งเบย สุขสันต์วันสงกรานต์ครับทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขส่วนผมนั้นเล่นเกมอย่างสนุกสนานแล้วก็ชนะด้วยครับจีจี จ้ะเลือก pool party ด้วยสำหรับ
วันสงกรานต์
ขอปะแป้งหน่อยบอกเลยว่าปะแป้งขอปะแป้งหน่อยผมนี่ขอปะแป้งเบอร์เฮ้ยแม่งแรงแม่งแรงแม่งแรงเฮ้ยแม่งแรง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 แม่งวันนี้ เป็นวันสงกรานต์เสียงจะสูงไปไหนชิบหาย